สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ขนมไปอธิษฐานนะลูก ยายมายัง
ยายกำลังไป อาจารย์เอ๋ไม่ต้องมองยายหรอก อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ ยายเอ้ยเร็วเร็ว หายแทนกูหา ไปให้ได้บ้างเอายายเธอไปแล้วเอา ไปเลยไปที่ไหน ไปกับหลวงตาก็ไปเถอะ ไปเถอะ มันไปไม่เต้นผอง มันไปไม่เต้นผอง
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดึงน้องมาก็ไปเล่นรถไฟโอ้ เดี๋ยวมันไปออกข้างนอกมันเดี๋ยวมันขับรถไป มานี่ เดี๋ยวไปตกน้ำคลอง
ลิงน้อย
ไป
<laughs> ลิงน้อยเริ่มซนแล้วพี่น้องเดิน เริ่มเดิน <laughs> เดิน
เดินมานี่
ไปกับยายทวดไปไปกับยายทวดไป ใส่บาตรเสร็จแล้วพาพี่น้อง ชมบรรยากาศท้องทุ่ง <coughs> วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะพี่น้อง ที่ อากาศเย็นเป็นวันที่ 4 อากาศเย็นเฉยๆไม่ถึงกับหนาวเหมือน2วันแรก2วันแรกอากาศหนาว เย็นแล้วก็หนาวหนาวเหน็บ ถ้ามีลมก็คงจะเย็นเยือก แต่วันนี้เย็นแต่ว่ามีพระอาทิตย์ สาดส่องนะก็เลยทำให้ อากาศอุ่นขึ้นมาพี่น้องนะ น้ำคลองเขากั้นไว้ ชาวบ้านช่วยกันมากั้นไว้เพื่อ ยันน้ำไม่ให้น้ำไหลลงไปสู่ลำห้วยข้างล่างเยอะเกินไปนะฮะเพราะว่า นาของคนที่อยู่ข้างบน นาของคนพี่น้องที่อยู่ข้างบนเนี่ยยังมี หลายคนที่เหือดแห้งนะฮะก็อาศัยน้ำคลองที่มีสาขาไหลพาดผ่านนะ เพื่อให้สามารถเข้าไปหล่อเลี้ยง ผืนนาได้นะฮะคนที่มีลำคลองสายก็ได้เปรียบอย่างของแอดมินเนี่ยก็ไม่มีนู่นเนี่ยนาอยู่ที่นาโคกนาดอนนะ ถ้ามีน้ำอยู่ใกล้อย่างเงี้ยพี่น้องข้าวก็คงจะงามงามกว่านี้อีกแหละ <laughs> ก็ทำลำต้นบำรุงให้งามกว่านี้อีกนะฮะบรรยากาศ ธรรมชาติเห็นลำน้ำลำคลอง มองเราแล้วก็ไปมองพี่น้องทางอีสาน บนกับพี่น้องภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่ท่วมอเนจอนาถใจนะพี่น้องทำไมเชียงใหม่อยู่ที่สูงสูง อยู่บนภูเขาสูงสูงแต่ทำไมน้ำมาท่วมลงได้นะพี่น้องนะ ก็พินิจพิจารณาดูนะว่า ฝนฟ้าอากาศธรรมชาติที่ทางทั้งหลายทั้งปวงก็มีส่วน แล้วยิ่งจะมีพายุมาอีกประมาณ9ลูก ถ้าไปผ่านตรงนั้นอีกนะสงสารพี่น้องชาวบ้านตาดำๆไม่เพียงแค่พี่น้องตาดำๆนะทั้งคนจนคนรวยก็โดนกันทั่วหน้าหมด อะไรทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มี จะกินก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่นะครับ ชมท้องทุ่งนาแล้วพี่น้องอย่าไปซีเรียสตามนะครับ <laughs> ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรแล้วก็อนุโมทนาสาธุในกุศลผลบุญด้วยกันนะครับ สะสม สมบัติภายในวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ